สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำดวงความรักประจำเดือนมิถุนายน 2566 กัน สำหรับคนโสดนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้เนี่ย เรื่องความรักของคุณปังมากจริงๆค่ะคนโสด ในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนคลั่งรักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว คนคนนี้นะคะสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากในเรื่องของการงาน มีเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างคุณสองคน คนคนนี้นะคะเขาสามารถเป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นลูกค้า หรือว่าเป็นคนที่คุณต้องร่วมงานด้วยได้ เขานะสามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู เขาอะรู้สึกถูกชะตากับคุณตั้งแต่แรกเจอเลยนะ คนคนนี้คือแบบมันมี passion มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บอกเขาว่าเขาควรที่จะ pursue คุณ เขาควรที่จะวิ่งไล่ตามคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแล้วอะตรงตามสเปคเขา คือถ้าถามเขานะคะว่าในสายตาเขาอะคุณมีค่าแค่ไหนจากเต็ม10นะ เขาจะบอกเลยบอกว่าเขาให้เต็ม100นะ คือแบบคลั่งมาก ชอบมาก หลงมาก คนคนนี้คือเขาแบบรู้สึกว่าในหัวเขามีแต่เรื่องของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะสลัดคุณออกจากหัวไปได้เลย คุณอยู่ในความคิด คุณอยู่ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาแบบพยายามที่จะ control พยายามที่จะควบคุมตัวเองในเรื่องนี้อะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ ก็เลยกลายมาเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งนะ สำหรับคนคนนี้เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณ ถูกชะตากับเขา แล้วก็คุณถูกสเปคเขา มันไม่ใช่แค่ว่าในเรื่องของหน้าตาอย่างเดียว หรือว่าเรื่องของเสน่ห์การดูแลตัวเองที่คุณมีนะ เขายังชื่นชมคุณว่าคุณเป็นคนที่ครบเครื่องในเรื่องของการทำงานด้วย เพราะเขาอะสามารถมองเห็นได้นะคะ ว่าคุณเป็นคนเอาจริงเอาจังมากๆในเรื่องของการทำงาน คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีความทะเยอทะยานในเรื่องของอนาคตของตัวเอง คุณไม่ใช่คนหยุดอยู่กับที่ มันยิ่งทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขาเลือกคนไม่ผิด ถ้าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กัน มีความแบบมั่นคงในอนาคต เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะ ตัวคุณเนี่ย จะ สามารถสัมผัสได้อะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคน take action นะคะ เขาเป็นคนในรูปแบบประเภทที่เหมือนกับถ้าชอบอะก็จะบอกให้รู้เลยว่าชอบ จะไม่มีการมาทำให้คุณสงสัยว่า เอ๊ะ เขากำลังชอบคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาแค่มาแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมาเป็นคำพูดเลยนะคะ จะมาเป็นคำพูดจะมาให้เห็นแบบต่อหน้าเลยว่าตอนนี้รู้สึกสนใจคุณอยู่นะ แล้วก็อยากที่จะทำความรู้จักคุณให้มากขึ้น อยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ย มันสามารถที่จะพัฒนากันได้ สามารถที่จะคอมมิตกันในอนาคตได้นะ จะมีทิศทางไหนได้บ้างที่จะทำให้คุณเปิดใจให้กับเขา จะมีทิศทางไหนได้บ้างที่จะทำให้เขาสามารถดูแลคุณได้มากกว่าที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมาแบบจริงจังมากๆ มาแบบให้คุณรู้เลยนะคะว่า เขาอะ take action แล้วนะ เขาแบบสนใจในตัวคุณมากๆ คุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม คือจะมาแบบอย่างนี้เลยนะคะ ก็เรามองว่า เป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณนะคะ คนคนนี้ เพราะว่าเขามีความมั่นคงระดับหนึ่งเลยอะ คนคนนี้ถ้าเขาคิดจะคบกับใคร เรามองว่าเขากะคอมมิต เขามองเห็นอนาคตร่วมกันนะคะ ไม่ใช่คนที่มาแบบเล่นๆ ภายนอกคนคนนี้อาจจะดูเป็นคนที่แบบเจ้าชู้ หรือว่าอาจจะดูเป็นคนที่ดูไม่ค่อยจริงจังกับความสัมพันธ์ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะ ถ้าสมมติได้คอมมิตแล้วอะ คนคนนี้คือแบบ อนาคตระหว่างคุณกับเขามันจะสวยงามมาก เพราะว่าไม่ใช่คนนอกลู่นอกทางนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวเหมือนกับถ้าได้ชอบใครแล้ว เขาจะทุ่มเทให้แบบเต็มที่เป็นสายเปย์ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนิดนึงเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Cleansing ไพ่ใบนี้เนี่ยบอกกับเราว่าการที่คนคนนี้เข้ามามันเป็นเหมือนการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้ชำระล้างความรู้สึกแย่ๆในอดีต ความรักที่ไม่ดีในอดีตออกไปนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นความรักที่ดี จะเข้ามาเป็นโอกาสดีๆในชีวิตให้กับคุณ เป็นคนที่คุณสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจ แล้วก็สามารถสัมผัสได้ถึงความชัดเจน Getting to know each other นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้ทำความรู้จักกันเนาะ คนที่เข้ามาเขาก็มีความจริงจังมาแบบจริงจังมากๆว่าอยากทำความรู้จักคุณจริงๆนะคะ คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่เลยนะ เขาอยากที่จะเห็นทุกๆด้านของคุณนะคะ เขาไม่มานั่ง judge คุณหรอกว่าคุณดีหรือคุณไม่ดี เขาอยากที่จะเห็นว่าด้านที่ดีของคุณเป็นยังไง ด้านที่ไม่ดีของคุณเป็นยังไง และเขาเองก็จะแสดงให้คุณเห็นเหมือนกันว่าด้านดีของเขาเป็นยังไง ด้านที่ไม่ดีของเขาเป็นยังไง ให้คุณได้ตัดสินใจว่าโอเคคุณรับได้ไหม ถ้ารับได้เขาจะรู้สึกดีมาก แต่ถ้ารับไม่ได้มีตรงไหนอีกที่จะต้องปรับปรุงนะคะ มีตรงไหนอีกบ้างที่ เราสองคนเนี่ยจะต้องมีการแบบแก้ไขถึงจะไปต่อด้วยกันได้ในอนาคต Chemistry ถ้าคุณได้ทำความรู้จักกันแล้วอะเรามองว่าคุณจะสามารถสัมผัสได้นะคะว่าทั้งคุณและเขาเหมือนมี connection หรือว่ามันมีเคมีที่ตรงกันมากๆเลยระหว่างคุณทั้งคู่ มันเหมือนกับคุณได้เจออีกเสี้ยวหนึ่งที่หายไปอะเขาเป็นเหมือนตัวคุณแต่ว่าเป็นในอีกเพศหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะ คือคุณทั้งสองคนดูจากภายนอกดูไม่น่าเข้ากันได้ แต่ว่าพอได้ทำความรู้จักกันจริงๆ จะรู้ว่าคุณมีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าที่คุณคิด Wedding คนคนนี้คลั่งรักมากจริงๆนะคะ เขากะคบคุณแบบถึงขั้นแต่งงานเลยนะเนี่ย ดูสิ เป็นไพ่ที่ขึ้นมาแบบจริงจังมากๆอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่มากๆสำหรับเขา และเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันมีการคอมมิตกัน มันมีความมั่นคงในอนาคตนะคะ คนนี้มาแรงนะ มาแรงแบบสุดตัวเลย อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสดใสมากๆเลยนะ คนคุยของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูภายนอกอ่ะเขาดูแบบชอบเล่นชอบทำความรู้จักคนอื่นนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนที่เหมือนกับดูเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกตอนที่แบบเจอกันแรกๆอ่ะทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะคนคนนี้ถ้าคบกันแล้วจะไปรอดหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณเองก็เหมือนกับเคยมีอดีตที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวข้องกับความรักมาก่อน แล้วคนที่คุณเคยคบมาทำให้คุณฝังใจมากๆในเรื่องของความเชื่อใจ คือเหมือนกับคนที่คุณเคยเจอมา เขาทำให้คุณหวาดระแวงมากๆเลยกับ ความเจ้าชู้ในเรื่องของความ toxic ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ พอมาเจอกับคนคนนี้แล้วพอเขามามีนิสัยที่ดูแบบ ดู friendly มากๆ คุณก็เลยค่อนข้างตั้งการ์ดกับเขานะว่า เขาอะน่าจะทำให้คุณเสียใจแหละถ้าไปต่อ แต่ด้วยความที่เขามีเสน่ห์มากๆ แล้วเขาพยายามเข้าหาคุณตลอด มันก็เลยทำให้คุณจัดพลัดจับผลูมาเป็นคนคุยกับเขาได้ยังไงก็ไม่รู้อะคืออยู่ไม่อยู่ก็กลายมาเป็นคนคุยกัน อยู่ไม่อยู่ก็มีเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณค่อนข้างงงตัวเองเหมือนกันนะคะ ที่ว่าเหมือนกับเราไม่ชอบคนที่ดูเจ้าชู้ แต่เรากลับมีคนคุยที่ดูเป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้มาทำความรู้จักกันจริงๆ คุณก็ค้นพบนะว่าคนคุยของคุณเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะแต่เหมือนกับภายนอกอะเขาดูเป็นคนเจ้าชู้จริงๆนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆ เป็นคนที่แบบ คอยรายงานคุณอยู่ตลอดเวลาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าเขาคุยยังไงกับใครอะไรอย่างเงี้ย คือทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันของเขาอะเวลาที่คุณคุยกัน เขาจะมีการแชร์ให้คุณได้รับรู้นะคะ จะมีการแบบ อัปเดตคุณตลอด ทำให้คุณเนี่ยมีความเชื่อใจในตัวเขา แล้วก็เขาไม่เคยทำให้คุณตั้งคำถามเลยอะว่าถ้าสมมติเขาไปคุยกับคนอื่น เขาจะคุยกันในแง่ที่เหมือนกับคุยแบบคนคุยกับคนอื่นไหมนะคะ เพราะว่าเขาจะสร้างแบบระยะห่างระหว่างเขากับคนอื่นแบบชัดเจนมากๆ คุณเองก็สามารถสังเกตได้ คุณสามารถเห็นได้ มันก็เลยทำให้คุณน่ะรู้สึกแบบ โชคดีนะวันนั้นที่เราเลือกที่จะไปต่อกับคนคนนี้ โชคดีที่เราแบบไม่ได้ตัด connection ไปเลย ทำให้เราอะได้เจอกับคนที่ดีมากๆคนหนึ่งนะคะ คนคุยของคุณเนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้เจอกับคนที่ใช่แล้วก็คือคุณนะ มันไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่เขาจะทำให้คุณต้องเสียใจ แล้วเขาเองก็รู้ว่าคุณเคยเจอกับเหตุการณ์อะไรมาในอดีต มันยิ่งทำให้เขารู้สึกอยากที่จะทะนุถนอมคุณ อยากที่จะปกป้องคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาได้รู้สึกดีกับใครอ่ะ เขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดี เขาจะเป็นคนที่แบบพยายามปรับตัวจริงๆนะคะ พยายามเพื่อความสัมพันธ์จริงๆ เพราะเขาอ่ะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเติบโต คนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมาแบบชัดเจนนะ แต่ว่าเราคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะสามารถเซนส์ได้หรือว่ามันน่าจะมีคำพูดบางอย่างที่มันหลุดออกมาจากคนคนนี้ที่ทำให้คุณรับรู้ได้นะคะว่าเขามีคุณอยู่ในอนาคตในแผนของเขา มีคุณอยู่ในแผนการชีวิตของเขา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกได้ว่าเอ้ยความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ได้เล่นๆละ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความจริงจังกันระดับที่แบบค่อนข้างสูงมากๆนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกใจฟู แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าแบบ ความรักที่มันเฮลตี้มันเป็นอย่างเงี้ยสิเนาะ คือมันเหมือนกับทำให้คุณเลิกตั้งคำถามกับตัวเองเลยอะนะคะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยคือทุกอย่างมันจบเลย ทุกอย่างมันใช่ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้ในทุกๆวัน สามารถนอนหลับได้ในทุกๆวัน สามารถที่จะเอาเวลาของตัวเองอะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการหาเงินได้ แล้วคนคนนี้เองนะคะ เขาก็เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ได้เจอคนที่ใช่แล้วอะ เป็นคนที่ใช่ที่มันพอดีกันแบบ มากๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ในเรื่องของความรัก ต้องบอกแบบนี้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Freedom คุณพยายามมากๆเลยนะคะ ในการที่จะให้อิสรภาพกับคนคุยของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความกลัวอยู่ในใจมากๆก็ตาม ในเรื่องของความรักว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เช็ค เราไม่ตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาซื่อสัตย์กับเราจริงๆ แต่ว่า ยิ่งคุณให้อิสรภาพกับเขามากเท่าไหร่อ่ะ เหมือนกับเขาจะยิ่งเกรงใจคุณมากกว่าเดิมนะคะ แล้วเขาจะมีการรายงานตัว จะมีการที่แบบทำให้คุณรับรู้ได้อะว่าเขาไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง หรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่แบบไม่ดี ยิ่งทำให้แบบคุณรู้สึกดีในการที่ให้อิสรภาพกับเขา รู้สึกว่าเราตัดสินใจถูก Trust คนคุยของคุณเนี่ย เขาเข้ามาแก้ปัญหาหรือว่าเข้ามาซ่อมแซมจิตใจของคุณมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเชื่อใจคน คุณหลังจากที่เจอกับเหตุการณ์ไม่ดีในอดีตอะ มันทำให้คุณเสีย ในเรื่องของความเชื่อใจคนไปเลย คุณไม่กล้าที่จะเชื่อใจใคร แต่ว่ากับคนคนนี้แล้วอะ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีปัญหาเลยในการที่จะเชื่อใจเขา เขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรที่น่าเป็นห่วง หรือว่ามีอะไรที่แบบตะหงิดใจ Love yourself first นะคะ คนคุยของคุณเขาทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นนะ เขาทำให้คุณเนี่ยมีแบบ self confidence ที่สูงขึ้น แล้วก็เขาพยายามที่จะมีคำชมหรือว่ามีคำพูดดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่าจังเลย ทำไมเขารักคุณจังเลย ทำไมเขาแบบดูแลคุณดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ย Let your friends help you นะคะ กับคนคุยคนนี้นะคะ เป็นคนที่เพื่อนหรือว่าคนรอบข้างของคุณเห็นดีด้วยนะในการคบกัน เพื่อนของคุณชอบคนคุยของคุณมากๆ แล้วก็สนับสนุนการคบกันระหว่างคุณกับคนคุยมากๆ แล้วเพื่อนของอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนะคะ มันเป็นการคบกันที่ peaceful ที่สุดเลยอะ เรารู้สึกนะจากไพ่ เรารู้สึกว่ามันเป็นการคบกันที่ทุกคนรู้สึกแฮปปี้กับการที่คุณสองคนได้มาเจอกัน หรือว่าได้คบกันได้คุยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจอะนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ มันจะมีการทำงานเป็นทีมมากขึ้นเนาะ แล้วรู้สึกว่าทั้งคุณแล้วก็คนรักเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะเป็น good team player นะคะ ก็คือการที่แบบเป็นผู้เล่นที่ดีในความสัมพันธ์ เราสองคนมีเป้าหมายเดียวกัน แล้วเรารู้ว่าเราอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปถึงจุดไหนในอนาคต มันก็เลยทำให้คุณพยายามมากๆเลยในการที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด คุณรู้นะคะว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนยังไง แล้วคนรักของคุณก็รู้ว่าคุณเป็นคนยังไง ต่างฝ่ายต่างก็รับรู้ว่าโอเค เนื้อแท้หรือว่าลักษณะนิสัยของกันและกันเป็นยังไง มันก็เลยทำให้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันน่ากังวลใจอะทุกๆอย่างมันลงตัวมากๆในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วมันเป็นความรักที่ทำให้คุณเนี่ยรับรู้ได้ว่ามันมีการ support มันมีความรู้สึกดีๆ มันมีทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คนเราต้องการในชีวิตอะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเลยทำให้คุณสามารถที่จะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าการทำตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น คือความรักตรงนี้มันทำให้คุณแบบเปลี่ยนตัวเองมากๆ เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นคนที่แบบแฮปปี้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันพัฒนาไปได้แบบที่คุณเองก็รับรู้ได้นะคะว่าเราสองคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะขาดกันได้ เราสองคนต่างฝ่ายต่างก็ส่งเสริมกันดีมากๆในทุกๆเรื่อง มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบตัดกันขาดยากมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าคำว่ารักไปแล้วอะมันคือคำว่าผูกพัน มันคือคำว่าแบบ สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกๆอย่างเพื่อกันและกันได้ มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นนะคะ คุณมี passion กันในลักษณะแบบนั้น ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ มันจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แล้วเป็นการวางแผนที่คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ excite มากๆ คุณรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากๆ คุณอยากที่จะเห็นการประสบความสำเร็จในเป้าหมายตรงเนี้ยมากๆ เป้าหมายที่เราพูดถึงมันคือเป้าหมายของการขยับขยาย หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกัน หรือไม่นะคะ ก็มีการที่สร้าง asset ร่วมกัน คือเหมือนกับซื้อของหรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ในชื่อที่มันร่วมกัน มีการเก็บเงินร่วมกันอย่างเงี้ยก็ได้ คือมันมีการขยับขยาย มันมีการที่แบบเราสร้างอนาคตไปด้วยกันจริงๆนะคะ หรือว่าบางคนก็ออกแนวเหมือนกับ ตอนเนี้ยเราคิดว่าเราอยากที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก มันจะมีความมั่นคงมากๆ แล้วก็ เป็นการที่แบบ สร้างอนาคตจริงๆ จังๆกันเลยอะเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกได้ว่าเรามีอนาคตร่วมกัน เราเจอกับ partner ที่ใช่ที่สุดแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปเจอกับคนที่มันใช่กว่านี้ได้แล้วอะแค่มองตาก็เข้าใจแล้วอีกฝ่ายรู้สึกยังไงนะคะ ไม่ได้เป็นแค่ partner แค่ในเรื่องของความรัก แต่มันเป็น partner ในแง่ของการที่แบบทำธุรกิจทำงานไปด้วย มันก็ยิ่งทำให้แบบ ตอบโจทย์ไปเรื่อยอะนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะที่เราได้เป็นไพ่ Compassion คนรักของคุณตั้งแต่มาเจอคุณเขาอ่อนลงเยอะมากเลยนะ เมื่อก่อนเขาค่อนข้างเป็นคนแข็งนะคะ แต่ว่าพอได้มาเจอกันกับคุณอะความรักที่คุณมีให้กับเขามันส่งไปถึงจิตใจของเขา มันทำให้เขาเป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้น ทำให้เขาเป็นคนที่แบบ soft เป็นคนดีมากขึ้น Deception แล้วก็ Release your ex นะคะ กว่าคุณจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยไม่ง่ายเลยเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก เจออะไรมาเยอะมากๆ เจอบททดสอบมาเยอะมากๆ หลายๆคนมีเรื่องของคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือว่ามีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนที่จะมาเป็นทุกวันนี้นะคะ แล้วคุณสองคนคือแบบ สู้กันมาจริงๆอะแต่ว่าไม่เคยปล่อยมือกันเลย ต่อให้มีปัญหาเกิดขึ้นคุณสองคนไม่เคยปล่อยมือกันเลย มันก็เลยทำให้คุณมาถึงทุกวันนี้ได้ Express your love นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันมีการบอกรัก มันมีการที่แสดงออกถึงความรักกันตลอดเลยเนาะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อะมันเคลียร์มากๆ เพราะว่ามันมีการ communicate มีการคุยกันตลอดเวลา แล้วก็มีการแบบ reassure ที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าเรายังรักกันอยู่ เราต้องการกันและกันในชีวิตนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยอะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนมิถุนายน ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ